โมมนชนกคัมแบ็กโพสต์รูปแรกหลังดราม่าไม่วายโดนแซะล้างจานยัง หลังจากกลายเป็นดราม่าหนักครับจากกรณีไลฟ์ ไอ จี ส่วนตัวคุยแก้เบื่อกับแฟนๆขณะอยู่บ้านช่วงโควิด สิบเก้า แต่ดันออกอาการเหวี่ยงซะอย่างนั้นครับเพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำ ทำเอาโมมนชนกนั้นครับขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์จนเจ้าตัวนั้นครับต้องออกมาขอโทษขอโพย ล่าสุดโมมนชนกครับกลับมาแล้วโพสต์รูปแรกตัวเองลงใน ไอ จี อีกครั้งพร้อมกับเปิดคอมเมนต์ตามปกติพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า April งานนี้แฟนคลับนั้นแห่เข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันพร้อมกับคิดถึงกันยกใหญ่หลังดาราสาวขวัญใจไม่ได้ลงรูปตัวเองมาเกือบสองสัปดาห์ ในขณะเดียวกันนั้นครับก็มีคนที่เข้ามาแซะถามถึงเหตุการณ์ที่เคยเหวี่ยงไปครั้งก่อนเช่นบอกว่าล้างจานยังคะสรุป อารมณ์ดีขึ้นยังครับ สวยน่ารักอยากให้นิสัยน่ารักด้วยนะคะ เอางานนี้ครับเรียกว่าแซะนิดๆสะกิดหน่อยๆครับกับแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์สาวโมมนชนกกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดารา แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ